เฮ็ดให้กินโลด
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า5G นะครับ มาที่ ศูนย์รวมเห็ด ป่านะครับ เห็ดตามฤดูกาลของจังหวัดศรีสะเกษนะครับข้าง ธนาคารกสิกรไทยถนนขุขันธ์นะครับ นี่ มื้อนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีเห็ดหลากหลายแล้วพี่น้อง โดยเฉพาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่ามีเห็ดหยังก็แม่ค้าเห็ดไก่น้อยเพิ่นว่าเห็ดปวกว่ะเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ นี่ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเห็ดไข่หลายหลายพี่น้อง
สิหลายเขาจะมาถ่ายเอา
หลายแห้ง ถ่ายไปถ่ายมาพ่อหน้าแม่ค้าเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายอีกเพิ่นนะ นี่แม่ค้าอยู่แถว อำเภอวังหินนะครับเพิ่นมาขายอยู่ประจำนะครับ ทุกปีเนาะ ในช่วงฤดูฝนนี่ตั้งแต่เริ่มฤดูฝนฮอดกลางๆนะครับก็สิมีเห็ดขายซุมื้อนะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าเพิ่น เนี่ย นี่เป็นคนในเมืองนะครับ เพิ่นมาซื้อตลอดเพิ่นบอกว่า
ไหตัว
เป็นคนอยู่ในไห <laughs> อยู่ในเมืองนะครับบ่เคยไปเก็บอยู่ป่าดอกแต่ว่าเพิ่นมักกินเห็ดนะครับ เพิ่นว่าซื้อเห็ด ตอนนี้เห็ดไข่นะครับ ดอกตุ้มๆใหญ่ๆเป้งๆ พอดีพองามเพิ่นก็ขายกิโลละประมาณ400 บาทนะครับ ส่วนเห็ดดอกบานเพิ่นก็ขายเป็นถุงนะพี่น้อง ถุงละ40-50 บาทแล้วแต่ เว้าถือใจเนาะ ซื้อหลายซื้อน้อยเพิ่นว่าซื้อหลายก็ลดแลกแจกแถมนะครับแม่ค้าจากวังหินเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นมีเห็ดหลายอย่างนะครับ ถุงละ หลักๆนี่เพิ่นขายจักบาทก็แม่ค้า ถุงละ100นะครับนี่แต่ว่าขายเป็นโลโลละ400นะครับ นี่ทั้งนี้ก็จะมีพวก เห็ดเพาะน้ำเลยพี่น้องนี่แม่ค้านี่ มีหอนหน่อไม้น้ำนะครับ หน่อไม้ช่วงนี้นะครับ ฝนตกมาเนี่ยหน่อไม้หลายเนี่ย นะ ก็สิมีทั้งของสดของต้มนะครับ นี่เพิ่นต้มมาแล้วมั้งเนาะ นี่ก็เห็ดคือกันนะครับ เจ้านี่เพิ่นก็สิมีเห็ด ทั้งสีแดงสีขาวนะครับ โดยเฉพาะเห็ดสีแดงนี่เพิ่นว่าเป็นเห็ด หยังก็ เห็ดกอเนาะ แล้วก็เห็ด ไข่คือกันนะครับ มีทั้งดอกตูมดอกบานนะครับ เพิ่นสิมีเห็ดปวกนะพี่น้อง ตอนนี้เห็ดปวกตาบออกแล้วเด้อพี่น้องเห็ดปวกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่ๆเนาะ หากินยากนะครับ ปีหนึ่งหากินได้ฤดูกาลเดียวนะครับ ส่วนคนที่เห็ดออกนอกฤดูก็มีอยู่หรอกครับ แต่ว่าบ่ใครหลายนะ ถึงหลายก็บ่กล้าซื้อกินเนาะครับ มันแพงเนาะนอกฤดู นะ นี่คือตลาดศรีสะเกษเนาะแขกไปไทยมาสนใจอยากได้เห็ดป่า เอาไปปรุงเป็นอาหารนะครับ ถือว่าเป็นอาหารโปรตีนคุณภาพสูง เกิดจากธรรมชาติเนาะ นี่แหละเขาว่า ฤดูกาลนี้นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่เห็ดป่าก็สิมีให้กินตลอดนะครับ เนี่ยพี่น้อง ข้างธนาคารกสิกรไทย บ่แม่นขายแต่เห็ดนะครับ เพิ่นก็พาลูกพาเต้าเพิ่นมาขาย ของแซ่บ ของกินเล่นเพิ่นว่าของแก้ง่วงก็มีเนาะถั่วต้ม นะ อาหารยอดฮิตของ นักเดินทางเพิ่นว่ากินแก้ง่วง บักม่วง นะ มันต้มก็มีเผือกก็มีนะ นี่โปรตีนคุณภาพสูง นะครับ เขาเรียกว่าดักแด้เนาะดักแด้ นะครับขายถ้วยละจักบาทละดักแด้
20 บาท
ถ้วยละ20ถ้วยละ20เพิ่นว่า ถ้วยละ20นะครับขายดิบขายดีเนาะ คนนะของหมักของดองก็มีนะครับของย่อมดองก็มีพร้อม อย่าลืมกันแล้วกันนะครับเนาะ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า5G มาถ่ายอีกรอบนึงก็ ฝากไว้นำเนี่ย ของดีศรีสะเกษเฮา <laughs> เห็ดป่าตามฤดูกาล เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆนะครับ ในถนนเส้นนี้ก็บ่แม่นว่ามีแต่เห็ดมีแต่ของกินเท่านั้นนะครับแต่เฮาก็สิมี เดี๋ยวจะค่อยมาเอาเศษเห็ดนำไปกาเพิ่น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทั้งนี้นะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนอยู่ข้าง ธนาคารกสิกรไทยก็สิมี เขาเอิ้นว่าตลาดศูนย์การค้าเก่านะครับ ถนนเส้นนี้ก็สิมี แม่ค้านะครับตอนนี้เพิ่น ขายผลไม้นะครับขายมาโดนแล้วเพิ่นว่า โดยเฉพาะช่วงนี้เนาะอินทผลัมมาแห้งนะครับ ศรีสะเกษอินทผลัมมีแต่ลูกใหญ่ๆนะพี่น้องเด้อ ลูกทอไข่เนี่ยนะครับไข่นกเด้อ ขายกันถึกๆนะครับแต่ก่อนนี่กิโลละ400 500นะครับ มาปีนี้เหลือกิโลละ200 บาทนะครับ เห็นป้าย100 บาทนี่บ่แม่นกิโลเด้อพี่น้อง
เดินนะคะ
เทิงเด้อเบิ่งให้ดีว่าซั่น
ดี
นะ สนใจเข้ามาแวะซื้อแวะชิมได้เนาะป้า
กสิกรค่ะ
ข้างธนาคารกสิกรเราว่า ขายซุมื้อเนาะบ่มีวันหยุด ผู้ใดต้องการเป็นแซงก็ ขายยกแซงก็
บ่แพงค่ะ
ขายรถให้อีกแล้วว่า ติดต่อได้เด้อครับผลไม้ทิพย์เนาะ มาจังหน่อยเนาะให้เบิ่งนี่ของหวานผู้เฒ่าพุ่นนะ <laughs> เมื่อกี้มาสัมภาษณ์เราบอกว่าขายมา30 กว่าปีนะครับจนว่าลูก ใหญ่เป็นสาวจนว่ามีหลานแล้วเรา ขายแต่หมากแต่ผู้นะครับ หลักๆก็จะมีปูนนะครับมี เปลือกอิหยังก็ เปลือกสีเสียดแล้วว่าเนาะ ผมก็บ่เคยหูนะครับบ่เคยเคี่ยวหมากเนาะก็มี กาลพฤกษ์มี ยาสีเขียว
บ่ได้กดมันแล้วกด
ยาสีเขียวเพิ่นเอิ้นว่ายาจืดนะครับ
หาง่ายๆแจ้งออกก็มาขับเขาก็ได้
โอ้ยนี่นะครับหมากนี่ก็มีหลายหนานะครับแต่ว่าแม่ค้านี่มีหนาเดียวเนาะ แต่ว่าหมากนี่มีหลายหนากิโลเท่าไหร่แม่ค้าตอนนี้ กิโล80 บาท
หมากร่วง
หมากล่วง70 60 บาท ผู้
ผู้ลอยใบ
100 ใบ60นะครับ คันซื้อเป็นใบก็ใบละบาทนี่แหละครับเนาะ อยู่ในนี้มีนำกันสองเจ้านะครับเพิ่นสิขายคล้ายๆกันนะพี่น้องนะก็สิขายคือกันนี่แหละเนาะ อันบ่ต้องคิดว่าอันซื้อหมากเจ้านี่แซ่บกว่าเด้อลูกค้าไผลูกค้ามันนะครับเพราะว่าหมากนี่เพิ่นลงบริษัทเดียวกัน นะ ยาสูบยาสีเพิ่นก็ขายนำกันนี่แหละ นะปูนนี่ก็มาจากภูเขาหมองเดียวกันแล้ว <laughs> นะครับราคาก็ทอๆกันนะครับ ส่วน เจ้าใดสิขายดิบขายดีก็ แล้วแต่เนาะ นี่นะครับ ผ่านไป ผ่านมานะครับจังหวัดศรีสะเกษต้องการแหล่งที่มีหมากพลูหลายที่สุดนะครับ อยู่ข้างธนาคารกสิกรไทย ถนนขุขันธ์นะครับเขามา ประมาณ20 เมตรนะครับก็จะเห็นแม่ค้าเรา อายุเราก็สิ
ตรงข้ามไพศาล
หลายเติบอยู่นะครับอายุสิบ่แม่นสิเกือบ70 ปีแล้ววะ คือสิเลยเหรอ นะครับเลยแน่แล้วล่ะแล้วว่า <laughs> ลูก30 กว่าปีนะครับแม่สิเท่าไหร่ก็เบิ่งเอานะครับ สัพเพเหระไปจังหน่อยเนาะหมากพลูเนาะครับ ของฝากของตอนเดี๋ยวอีกจังหน่อย เข้าพรรษาเดี๋ยวก็ฮอด เข้าสากเนาะขายดิบขายดีหมากพลูนะครับเอาไปเซ็นไปจำไปฝากไปตอนเนาะ ของดีศรีสะเกษอีกอย่างหนึ่งนะครับ บ่แม่นว่าของศรีสะเกษ 100% นะครับอาจสิมาจากหลายที่แต่ว่าถือว่าเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเนาะ หมากพลูก็ยังมีอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อ พี่น้องเฮานะครับ มื้อนี้จบหม่องหมากพลูนี่ล่ะเนาะ ของแซ่บผู้เฒ่า สวัสดีครับ